สวัสดีครับคลิปนี้ ผมจะมาซ่อมพัดลมนะครับ มอเตอร์มันช็อตนะครับ เลยครับเสียบไฟแล้วกดสวิตช์ไม่หมุนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมกันเลยนะครับ ก็ถอดออกมา คือฝุ่นมันเยอะมากเลยก็ถอดออกมาล้างก่อนเลย ก็ถอดทีละชิ้นนะครับ เอาไปล้างก่อนนะครับ ตากไว้ให้แห้งสักพักหนึ่ง จากนั้นเรามาดูที่ตัวพัดลมดูนะครับมันจะไม่ฝุ่นเยอะมากเลย แกะฝาด้านหน้ามันออกก่อนนะครับมันจะมีสกรูอยู่สี่ตัวนะครับ แกะออกมา ฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ จากนั้นถอดตัวหมุนด้านบนออกแล้วก็แกะฝาด้านหลังมันออกนะครับมันจะมีสกรูอยู่หนึ่งตัวแกะออกมานะครับฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก่อนครับ ก็ปัดฝุ่นให้มัน สะอาดหน่อย จากนั้นผมจะแกะสกรูตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีสกรูอยู่สี่ตัว แกะออกมา แล้วก็ ตัวนี้เป็นก้านหมุนครับถอดก้านหมุนด้านล่างมันออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ดึงขดลวดออกมาคือขดลวดด้านในมัน ขาด ผมพันไม่เป็นด้วยซ่อม ขดมันไม่เป็น ก็เลยซื้ออะไรมาครับซื้อมาใหม่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ยังคุ้มกว่าซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่มันก็เกือบสี่ร้อย ก่อนอื่นก็เอาสายเก่าออกก่อนนะครับ มันจะมีอยู่ สี่สายด้วยกันนะครับ ก็ใส่ มอเตอร์ใหม่เข้าไปเลยนะครับมันจะมีสกรูตรงนี้เป็นสกรูตัวล็อกนะครับ เราขันพอให้มันหมุนได้นะครับจากนั้นก็สอดสายเข้าไปใหม่นะครับ นะครับจากนั้นเราก็ทำการต่อสายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นสายปลั๊กนะครับ ก็ต่อสายปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นสาย common นะครับสาย neutral ต่อเข้ากับ neutral ผมก็จะใช้ตัว ยึด ตัวนี้นะครับบีบ ให้มันแน่นเข้าไป ครับแน่นไม่หลุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นสายสวิตช์จากนั้นก็ต่อสายไฟอันนี้จะเป็นสายลายนะครับ ครับต่อเข้าไปเหมือนเดิม จากนั้นก็ต่อสายสวิตช์นะครับสีน้ำเงินจะเป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้ผมต่อสลับอันที่จริงสายสีแดงจะเป็นเบอร์สามแต่ผมต่อสลับ สายเบอร์สอง อันนี้ สวิตช์สายเบอร์สองแต่ผมต่อเข้าสวิตช์เบอร์สามไม่เป็นไรใช้เอง ขี้เกียจถอดแล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็ ตัวยึดสาย ก็ยึดเข้าไปตามเดิมเลยนะครับ ก็จากนั้นก็ปิดฝาด้านล่างมันนะครับก็ยึดสกรูใส่สกรูมันจะมีสกรู อ่าอยู่หกตัวนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยลองไป เทสดูก่อนครับ อ๋อนี่ครับหมุนแล้วครับมอเตอร์ใหม่ใช้ได้ ก็จากนั้นเราก็ประกอบเข้าไปใหม่ใส่ก้านหมุนก่อนนะครับ เมื่อเราจะซื้อมอเตอร์ก็ให้ซื้อตรงตามรุ่นมันนะครับเพื่อว่ามันจะ ใส่ง่ายหน่อย นะครับลอง test ก้านหมุนก็ครับหมุนตามเดิมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบฝาเข้าไป ปิดฝาด้านหลังมันก่อนนะครับ ยึดสกรูแล้วก็ ใส่ฝาด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำการยึดสกรูให้แน่น ก็ประกอบเข้าไปทีละชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็ตะแกรง ด้านหลังนะครับ ก็ยึด เข้าไปเรียบร้อยจากนั้นก็ใส่ใบพัด ก็ใส่ของเก่าเข้าไป อันนี้ก็ตัวยึดใบพัดส่วนตะแกรงด้านหน้ามันไม่มีไม่เป็นไร อ่าเรา ครับเทสดูแล้วก็เรียบร้อยใช้ได้ ก็ยังไม่ต้องซื้อใหม่นะครับซื้ออันไหนมาเปลี่ยนหมดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าคุ้มกว่าซื้อของใหม่ซื้อของใหม่ก็เกือบสี่ร้อย ก็ แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ